สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลัง อ่าตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาแนวทางของเจตาพารวย เป็นจังไดกันแน่ค่ะ มีผู้ใดเฮงผู้ใดหมานผู้ใดปังไปกับเจตาบ่สองงวดติดแล้วเด้อค่ะสองงวดติดติดเลขเด่นกับมาทั้งสองตัวเนาะมาทั้งบนทั้งล่างหกกับแปดมาให้เห็นเนาะแล้วก็จับคู่เขาที่แปดห้าออกตัวกลับเนาะห้าแปด เลขแปดหกก็เกือบเข้าค่ะ ให้แปดหกออกหกเก้าเนาะ สำหรับแนวทางของเจตาเข้าไปเต็มๆค่ะสำหรับ สองตัวอ่าสองงวดสองงวดติดเนาะงวดที่แล้วเขาเลขเบิ้ลค่ะ ค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของเจตาเนาะค่ะ ใครที่รอคอยแนวทางของไผ่เตรียมตัวแคปหน้าจอไว้เนาะมีของเจตาพารวย ล็อกเทียนทะเลเขาดินที่หกเนาะเข้าดินหก ของล็อกน้องบัวก็เด่นหกค่ะ เด่นหกมาแรงแซงทางโค้งของเจ็ดเซียนชอชัยชาญค่ะ ในคลิปนี้แล้วก็ของเจตาอาเจปากแดง อเพชร แล้วก็ล็อกอุดรเนาะ สำหรับแนวทางของเจ็ดเซียนในค่ำคืนนี้เตรียมตัวไว้เนาะแคปหน้าจอ ส่วน อ่าจะสรุปเด่นเจ็ดเซียนเดี๋ยวแอดจะขอยกไปเป็นพรุ่งนี้เนาะรอเด่นอ่ารอร่วมเซียนกันก่อนเนาะค่ะ รอรวมเซียนก่อน เพราะว่า เจ็ดเซียนกับเก้าเซียนนี่แอด แอดเฮ็ดให้แล้วเนาะแต่ว่าต้องรอรวมเซียนกันก่อนเดี๋ยวเอาไว้ลงพร้อมกันทีเดียวดีกว่าเนาะ เพื่อจะได้ ดูกันเต็มเต็มอ่าที่เดียว นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทางเจ็ดเซียนหลายๆเนาะแล้วก็เจ๊ตาพารวยกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็เป็นสื่อกลางกับแนวทางของเซียนเซียนมาให้แอดได้ลงเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะของเจตาอาตามต่อค่ะงวดนี้ สองงวดติดแล้วของเจตาตามต่องวดนี้งวดที่สามว่าจะมานจะเฮงจะปังแบบไหนเนาะอ่ะผู้ใดได้กับเจตาขอเสียงหน่อยเด้อมีใครได้ใครมาใครเฮงไหม ผู้ใดได้ติดตามแนวทางของเพิ่นบ่เนาะค่ะ เพราะว่า ประวัติเพิ่นเดินดีอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะเดินดีเจ้าแม่ เจ้าแม่อยู่เด้อค่ะนี่เพอเพอเข้าทั้งสามตัว แล้วก็เลขเด่นเพิ่นบ่เคยหลุดอ่าหลุดอยู่แต่ว่าหลุดน้อยเนาะหลุดหน่อย อ่ะตามต่อค่ะของเจตาพารวยสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ เพิ่นให้เด่นที่ห้ากับสองค่ะ เพิ่นมีช่องของเพิ่นพร้อมเด้อค่ะของของเจตาพารวย เจตาพารวยพิมพ์เข้าไปเนาะเพิ่นจะมีแนวทางของอ่าเซียนเซียนของเพิ่นอยู่ในนั้นอ่ะฝากติดตามนำเด้อค่ะ เด่นที่ห้ากับสองค่ะ ของเจ๊ตาพารวย สองตัวให้ที่ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สองหก สองเจ็ด เน้นที่ห้าศูนย์กับสองเจ็ดค่ะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับสองสอง สามตัวให้ที่ห้าสองหก สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสองเจ็ดค่ะ เน้นที่ห้าสองเจ็ดเนาะ ของเจ๊ตาพารวยอ่ะตามต่อจะสามงวดติดในวันจันทร์นี้แหละเนาะ แคปหน้าจอ ต่อที่ล็อกเทียนค่ะ ของล็อกเทียนเขาแต่ตัวเด่นด้วยกันค่ะ ของล็อกเทียนเข้าตัวเด่นเนาะ เด่นที่หกกับหนึ่งมาหกเนาะค่ะสำหรับแนวทางของล็อกเทียนเลขจับคู่พวกเขาเนาะ ตามไม้ค่ะ ของล็อกเทียน ตามไม้และตามต่อสายวิ่งลูดเด่นบนล่าง เด่นที่สามค่ะ รองที่สี่ สองตัวให้ที่สี่สาม สี่สอง สามสอง สามหนึ่ง เน้นที่สี่สามกับสามสองค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับสามสาม สามตัวให้ที่สี่สามสอง สามสี่สอง แล้วก็สี่สี่สาม เน้นที่สี่สามสองค่ะสำหรับแนวทางของล็อกเทียนนะคะ แคปหน้าจอ ต่อที่ล็อกหนองบัว ของล็อกหนองบัวกับเขาเด่นที่หกเนาะ เขาเด่นหก สองตัวไปบ่ถึงเนาะค่ะสองตัวไปไม่ถึง ตามต่อค่ะ สายวิ่งลูดเด่นบนล่างงวดนี้ของล็อกหนองบัวให้เด่นที่เจ็ดกับสี่ค่ะ เด่นที่เจ็ดกับสี่ สองตัวให้ที่เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่สอง แล้วก็สี่หนึ่ง เน้นที่เจ็ดห้ากับสี่สองค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับสี่สี่ สามตัวให้ที่เจ็ดสี่สอง สี่เจ็ดห้า แล้วก็สี่เจ็ดหก เน้นที่เจ็ดสี่สอง แนวทาง แคปหน้าจอค่ะ ชอชัยชาญอ่า ชอชัยชาญกับเขาตัวเด่นค่ะ เด่นที่หกเนาะ จับคู่ให้ที่หกแปด ออกหกเก้าเนาะค่ะ น่าเสียดายของชอชัยชาญก็ ให้ ให้ที่หกแปด ออกหกเก้ากับห้าแปดเนาะ หลุดไปแต้ม แล้วก็เกินไปแต้ม ตามต่อค่ะของชอชัยชาญ ต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งลูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสองค่ะ รองที่สี่ สองตัวให้ที่สี่หก สี่เจ็ด สองห้า สองสี่ เน้นที่สองห้ากับสี่เจ็ดค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับสองสอง สามตัวให้ที่สี่สองห้า สี่สองสี่ แล้วก็สี่สี่เจ็ด เน้นที่สี่สองห้ากับสี่สี่เจ็ดค่ะสำหรับแนวทางเลขสองตัวของชอชัยชาญเนาะ เด่นที่สอง สองตัว เน้นที่สองห้ากับสี่เจ็ดค่ะ ของเจ๊ปากแดง ของเจ๊ปากแดงกันหลุดเนาะค่ะ หลุดแต่ว่าตัวเด่นยังมาให้เห็นอยู่ สองตัวมาตัวค่ะ ของเจ๊ปากแดงอ่ะตามต่อค่ะ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่น แคปหน้าจอเนาะของเจ๊ปากแดง ลาวพัฒนาต่องวดค่ะ งวดนี้ให้เด่นสองค่ะ รองที่สี่ สองตัวให้ที่สองสี่ สองสาม สี่เก้ากับสี่ศูนย์ เน้นที่สองสี่กับสี่เก้าค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับสี่สี่ สามตัวให้ที่สองสี่เก้า สี่สองสาม แล้วก็สี่สองสี่ เน้นที่สี่สองสี่ค่ะ ของเจ๊ปากแดง ตามต่อค่ะของอเพชรค่ะ ของอเพชรหลุดเนาะ จับคู่ไม่เข้า สายเด่นบ่ผ่านเนาะ ตามต่อวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของอเพชรค่ะ เด่นที่สองค่ะ รองที่สี่ สองตัวให้ที่สองหนึ่ง สองศูนย์ สี่เก้า สี่แปด เน้นที่สองหนึ่งกับสี่เก้าค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับสี่สี่ สองตัวให้ที่สี่สองศูนย์ สองสี่เก้า แล้วก็สี่สองหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอเนาะ มาต่อของล็อกอุดรค่ะ ของล็อกอุดร หลุดเนาะค่ะ ไม่เข้าไม่ผ่าน ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามของล็อกอุดรเนาะ ที่ผ่านมาของเพิ่นสายวิ่งสายรูดสายเด่นมาเนาะค่ะ มาต่อเนื่อง มาหลุดงวดนี้ ตามต่อค่ะวันศุกร์ อ่า วันจันทร์ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสองค่ะ อ่า สองยังมาเนาะ เด่นที่สองรองที่แปด อ๋อ ของเด่นเจ็ดเซียนนี่สองก็มาแรงเหมือนกันเนาะ เด่นที่สองรองที่แปด สองตัวให้ที่สองแปดสองเก้า แปดหนึ่งแปดศูนย์ เน้นที่สองเก้ากับแปดศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับแปดแปด สามตัวให้ที่สองแปดศูนย์ แปดสองเก้า แล้วก็สองแปดสอง เน้นที่แปดสองเก้าค่ะ สำหรับล็อกอุดร แคปหน้าจอเนาะ ตามตัวและไปใหม่เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักเซียนใดชอบเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ รักเดียวใจเดียว ไปให้ ตามต่อให้ถึงเนาะค่ะ มักไผชอบผู้ใดจัดไปค่ะ แล้วก็เลขทุกตัวเนาะ เหมือนเดิมที่ล็อกกี้ได้กล่าวไว้ ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ ถ้าไม่เข้าไม่ปังเนาะ ล็อกกี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ เลขมันมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะ กับขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียน แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ กับขอบพระคุณหลายๆเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ กับขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ